ว้า พ้อกันคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือ บ่มีอีหยังคือเก่าล่ะ <laughs> มาชมบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศสดใสครับวันนี้ ขี่จักรยานหาเลาะ เช้าวันจันทร์ เริ่มไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง มาเบิ่งสวนหย่อมเขา พี่น้องสวนหย่อม เดินเล่น ออกกำลังกายตอนเช้า แต่สำหรับผมก็นี่เลยครับ ขี่จักรยานเตรียมตัวไปทำงานครับผม อากาศเย็นดีสบาย โอ้ อากาศเย็นเลยครับมื้อนี้ ครึ้มครับ พายุเข้าเด้อพี่น้อง เขาว่าพายุเข้า พายุเข้า แต่ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า เห็นบ่ครับ อากาศสดใสมากเลย ข้ามทางดีๆ กัน ป๊าบ นี่ครับ บรรยากาศบ้านเขา เวียป่ามาซื้อ ขายผักครับ มีแต่ตึกครับพี่น้อง บ่ค่อยมีทุ่งนากว้างเหมือนบ้านเราเท่าไหร่ มีแต่ตึก ติดไฟแดงอยู่พี่น้อง ขี่จักรยานไปเฮ็ดงานครับ บ่ไกลปานใดหรอกครับ อันนี้ขายอิหยังบุ ติดไฟแดง <laughs> ผมสิมาร้านเวียดนามพี่น้อง มาหาซื้อบัตรเติมเงินนะ บัตรเติมเน็ตครับ เน็ตผมเบิด แต่ว่าร้านเวียดนามบ่เปิด ก็เลยยังบ่ทันเปิด เปิดสายเถอะบ่ สงสัยตอนเที่ยงนั่นล่ะ สิได้มาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ไปเฮ็ดงานก่อน 7 โมงกว่าละ เลยพี่น้องมาชมบรรยากาศ เย็นดีพี่น้อง โอ้ เย็นดีจ่อยๆ เลย โอ้ สวัสดียามเช้าวันจันทร์ ป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บวันจันทร์วันอาทิตย์แล้วพี่น้อง เนี่ยผมจะให้พี่น้องเบิ่งไอ้ข้าวเขา โอ้ย บ่มีบ่องด่างเลยพี่น้องเขียวก็คือเขียวเสมอลึบเลยแหม เบิ่ง พี่น้อง จอดให้เบิ่งก่อน โอ้ย เสมอกันรึบเลยข้าวอ่ะพี่น้องเอ๋ย งาม ข่อยบ่สะออนหยังดอกข่อยสะออนข้าวเขางามงาม ข้าวงามดีคัก พู้นน่ะ มันเอาสีมาทาเอาโลด เขียวเสมอลึบอยู่ บรรยากาศที่ไต้หวันครับพี่น้อง มีแต่ตึกที่บ้านล่ะมีแต่ตึกแต่บ้านคน บ่คือบ้านเราเด้พี่น้องเนาะ บ้านเรามีตึกมีหยังก็อยู่ในเมืองพู้นแหล้ว แต่อันนี้จักในเมืองบ่ในเมืองบ้านนอกก็ ตึกหลายแต่ว่าไอ้บ้านนอกอีหลีก็ มีแต่ภูเขาครับพี่ ไฟเขียวแล้ว ทันบ่น้อ ไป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  ปื๊ด มาแล้ว อากาศดีสดใส ตามทาง นี่ ถึงแล้วครับ หม้องเฮ็ดงาน อึ๊บ อ๋อ ถึงแล้ว ที่ทำงานของเรา ร้านเวียดนามบ่ทันเปิดอยู่ โอ้ เน็ตเบิด เน็ตเบิดจ้ะ เออ เบิดล่ะ โอเคครับพี่น้อง พ้อกันส่ำนี้ล่ะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ถึงหม่องเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ